สวัสดีค่ะ แฟนๆ Money Chat ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทีน่าเองค่ะ สุภัทรกิจเจตทวีกิจนะคะ วันนี้เนี่ยขออนุญาตมาชวนแฟนๆ Money Chat ทุกคนมาร่วมพูดคุยกับคนคุ้นเคยนะคะ แน่นอนว่าคนคุ้นเคยวันนี้เนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ อยู่ใกล้ทีน่าตรงนี้แล้วนะคะ อยู่กับพี่โบนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่โบค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ทักทายแฟนๆ Money Chat สักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆ Money Chat ทุกท่านนะครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นตกใจไปนะคะ มดโป้ของเราคุยเรื่องลงทุนกับคนคุ้นเคยวันนี้เนี่ยจะชวนมาเปิดมุมมองใหม่นิดนึงพี่โบใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะคะได้มีโอกาสไปอยู่ที่จีนมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด ต่อเนื่องปี สองพันสิบแปดถูกไหมที่เราไปมานะคะ
สิบแปดเป็นปีครับใช่ ใช่ถูกต้องครับ
หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะอะไรดลจิตดลใจเราสองคนนะคะว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยถึงเลือกที่จะไปเมืองจีนแล้วไปอยู่มาตั้งปีครึ่งเนี่ยอะไรอย่างนี้หลายคนก็แอบถามฮีน่ามาเหมือนกันวันนี้ฮีน่าไม่อยากตอบคนเดียวค่ะก็เลยขออนุญาตชวนพี่โบมาตอบด้วยโอเค
อืม อืม โอเคครับ
<laughs> เชิญเลย
ก็ต้องต้องเล่าย้อนกลับไปว่าตั้งแต่สมัยตอนช่วงแบบปี สองพันสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นได้ไปเรียนต่อที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็เลยแบบว่า
ค่ะ
คือตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเยอะมาก
อืม
แต่จริงๆแล้วนักศึกษาจีนที่ออกไปเรียนต่างประเทศก็ไม่ได้น้อยไปกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม อืม
หกแสน คนบวกลบที่ออกไปเรียนอะไรเงี้ย
อืม
สมัยนั้นไม่เยอะขนาดนี้แต่ก็ถือว่าเยอะมากอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นไปเรียนก็เลยได้คุยเอ่อเรื่องการลงทุนกับพวกคนจีนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบคือถ้าเราคุยเรื่อง
อืม เออ
Facebook หรือเราคุยเรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็จะพอรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเอ้ยพอได้เห็นเขาพูดเรื่องหุ้นจีนอะไรเงี้ย
เออ
เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าแบบเฮ้ยตอนนั้น WeChat คืออะไร
ใช่
Weixin คืออะไร Tencent คืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
พอได้คุยมาก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจอ่ะไม่เคยได้ดูเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เลยลงเข้าไปดูว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากนะครับ อย่างตอนนั้นเนี่ย WeChat เนี่ยมีคนใช้เนี่ยไม่ประมาณร้อยล้านคนนะครับ
เออ
จนถึงปี สองพันสิบแปด เนี่ยก็เป็นพันล้านคนแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากอะไรเงี้ย
อืม อืมซึ่งจริงๆประเด็นเหล่านี้ค่ะคือพี่โบก็แชร์ให้ทีน่าฟังเรื่อยๆเนาะตอนที่อยู่อเมริกาแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนคนจีนในช่วงนั้นเนี่ยตอนนั้นพี่โบไปอเมริกาคือช่วงปี สองพันสิบ
สิบเอ็ด ครับ
สิบเอ็ด ถูกไหมคะซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์ของจีนในมิติใหม่มันเริ่มเกิดขึ้นเยอะขึ้นแล้วหลายๆคนเนี่ยถ้าใครตามข่าวเนี่ยมักจะได้ยินว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ขีดเส้นใต้เลยว่าต้องจับตาและจีนหลังจากนี้
อืม
จีนกำลังจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเราก็เริ่มเห็นว่าโอเค consumption การบริโภคเขาเติบโตถูกไหมแล้วก็ในมุมของธุรกิจเองเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีธุรกิจอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งมันเป็นธุรกิจแบบใหม่
ใช่ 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 ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้จริงๆทีน่าเคยคุยกับพี่โบตลอดรวมไปถึงแบบคุยกับเพื่อนๆด้วยว่า
อืม
เวลาที่เรานึกภาพจีนเดิมอะถูกปะเราจะนึกถึงอะไรพี่โบ
อืม ใช่ เราจะนึกถึงว่าโอ้โหสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่นะอยากกลับไปซัวเถานะถ้าแบบว่าเออบรรพบุรุษเราอยู่ซัวเถาเงี้ยกลับไปแล้วก็เจอว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบเอาพัดลมไปเอาจักรยานไป
เออ ใช่ ห้องน้ำก็เหม็น
ว่าแบบเออเขาขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเราไปนำของของเขาที่
เออ ถูก
พัฒนาเทคโนโลยีกลับมาบริโภคในประเทศด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ และที่สำคัญก็คือเหมือนแบบเวลาที่เรานึกถึงจีนน่ะในมุมของภาพรวมของเศรษฐกิจโลกอ่ะจีนเหมือนเป็นโรงงานของโลก
มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ใครก็ตามมีไอเดียอะไรถูกปะ
อืม
ก็โยนไป เดี๋ยวจีนผลิตได้ในราคาที่ถูกกว่า
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีแรงงานที่
ซึ่ง ใช่
แรงงานปริมาณเยอะแล้วก็ราคาถูก แต่นั่นคือภาพในอดีต
อืม
แต่จีนยุคใหม่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ใช่ ซึ่งแบบว่าผมเล่าให้ฟังอย่างนี้กัน ผมว่าแบบว่าถ้าเล่าให้แบบ จับใจความง่ายๆนะครับ ผมว่าแบบว่าจีนเนี่ยเปลี่ยนไปในเชิงของแบบเรียกง่ายๆแบบผมว่าสักถ้าผมหลัก
อืม
สรุปมาให้ก็เป็นสัก สาม C แล้วกันนะครับ ก็คือว่า
อืม
C แรกเนี่ย consumer เนี่ยเปลี่ยนไป
อืม เออ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปในเชิงของ income ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ยพฤติกรรมของเขาไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจากคนรุ่นก่อนอย่างมาก
อืมอืมอืม
คนรุ่นก่อนเนี่ย saving ค่อนข้างเยอะ
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ย ชีวิตเขาไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว คนรุ่นก่อนค่อนข้างยากลำบากใช่ไหมครับตอนนี้รายได้ของเขามากขึ้น
อืม ค่ะ
พฤติกรรมการใช้บริโภคของเขาก็มากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ฟังว่าเขาใช้ของพรีเมียมมากขึ้น
อืม
แต่ไลฟ์สไตล์ของเขาก็เปลี่ยนไปเขาท่องเที่ยวมากขึ้นอย่างตอนเมื่อปี
อืม
สองพันสิบแปดเนี่ยครับยอดท่องเที่ยวในประเทศของเขาเนี่ย
อืม
ห้าพัน ล้าน
อืม
ทริปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ห้าพันล้านทริป
คือเยอะมากๆแล้วเยอะขึ้นมาเนี่ยสามเท่าตัว
อ่า อืม
เมื่อเทียบกับเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
อืมอืมอืม
คุณภาพของการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในอนาคตเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนไปเนี่ยก็ยังเป็นเรื่อง aging society ถูกไหมครับว่าแบบ
อืม
มีการคาดการณ์ออกมาว่าในปี สองพันห้าสิบ เนี่ย
อืม
จะมีคนเฒ่าคนแก่ในประเทศจีนเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ล้านคน แต่คีย์ของเขาคือเขาจะเป็นคนแก่ที่มีตังค์นะครับเขาจะ
อืม อ่า
มีคุณภาพในการที่จะบริโภคของ
ใช่ แล้วก็มีกำลังซื้อ
healthcare เหล่านี้ถูกไหมครับ
อืม
แล้วในในการที่ไหนๆจะเป็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมี
อืม
digitalize
อืม
มากขึ้นใช่ไหมครับ เข้าถึง สิ่งของเนี่ยต่างๆได้มากขึ้น หุ้นที่เกี่ยวกับพวกแบบ margin พวกเนี้ย
อืม
เพราะเนื่องจากว่าหุ้นบางตัวเนี่ยสมัยก่อนส่งของเนี่ย
อืม
margin อาจจะได้ ลดน้อย เพราะว่าต้องไปผ่านยี่ปั๊วซาปัว แต่พอ
อืม
ของพวกนี้มันขึ้นไปอยู่ในดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ย
อืม
margin มันถูกขยายขึ้นมาทันที เพราะว่ามันตัดยี่ปั๊วซาปัวพวกนี้ลงไปถูกไหมครับ
ใช่อืม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะน่าสนใจมาก C ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบ China Brand
อืม
คือลองกลับไปดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย การใช้รถยนต์ในประเทศจีนเนี่ย
อืมอืมอืม
แบรนด์จีนเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ผ่านมา สิบห้า ปีเนี่ย แบรนด์จีนตอนนี้ขึ้นมาเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
แบรนด์จีนเนี่ยขึ้นมามีผลกระทบมากขึ้น แล้วก็อย่างแบบอีกอันหนึงก็คือสมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราไปดู Market Share ของสมาร์ทโฟนในประเทศจีนเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสมาร์ทโฟนในประเทศจีนเนี่ย เป็นไม่ว่าจะเป็น Apple ใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น แอล จี ไม่ว่าจะเป็น Samsung ลองไปดู Market Share ตอนนี้ครับแบรนด์จีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นแบรนด์จีนเข้ามามีผลกระทบต่อ ชีวิตของพวกเขามากขึ้น ไม่ใช่แค่ consumer product อย่างเดียวนะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเราลงไปดูรถพวกแบบขุด เจาะหรืออะไรพวกนี้ครับ
อืม
แบรนด์จีนเนี่ย หนึ่งในสี่ของประเทศจีนไปแล้วแซง Caterpillar ของอเมริกาไปแล้วเรียบร้อย
เออเออ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแบรนด์จีนเนี่ยจะมีผลกระทบ เข้ามาใน
อืม
ประเทศจีนมากขึ้นและออกมาข้างนอกด้วยอย่างเราตอนนี้เราก็เริ่มใช้เสี่ยวมี่กันแล้วถูกไหมครับ
อืม อ่า ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือว่า consolidate คือตลาดประเทศจีนต้องบอกก่อนว่าผมว่าตลาดประเทศจีนเนี่ย มันเติบโตขึ้นมาเร็วมากเขาเพิ่งเปิดประเทศมาประมาณ
อืม
สี่สิบ ปีนะครับอายุเท่าพอๆกับตลาดหลักทรัพย์
อืมอืม อืม
ไม่ได้หนีกันมากแต่แบบว่าที่เราเห็นกันเนี่ยว่าโหเนี่ยฮอตพอตแสนล้านเนี่ยครับที่เพิ่งเข้า
อ่า
ไอ พี โอ ไปเนี่ย
ค่ะ
market share เพิ่ง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเมื่อเทียบกับว่าในประเทศเราเนี่ย
อืม
chain ใหญ่ๆเนี่ย
อืมอืมอืม
market share กดเข้าไปประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ที่เขาใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ศูนย์จุดสาม และเขาเป็นร้านอาหารจีนที่
อืม
market share เยอะที่สุดแล้วในประเทศเนี่ย
เออ
ถือว่าแบบโหยังเติบโตไปได้อีกมากไม่ใช่ว่าแบรนด์เขาอย่างเดียวแต่ถ้าเขามีกระแสเงินสดที่ดีแล้วเนี่ยเขาสามารถไป
ถูก อืม
take over แบรนด์อื่นๆแล้ว consolidate เข้ามาได้อีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่าเออ เราก็เลยลองคุยกันเนาะว่าแบบเออสุดท้ายแล้วแบบตลาดจีนมันน่าสนใจมากแล้วเรา
อ่า ใช่
น่าไปลองดูได้เราไปเห็นว่าแบบจีนสมัยก่อนกับจีนสมัยใหม่เนี่ยมันแตกต่างกัน
ถูก ซึ่งสิ่งที่พี่โบพูดเนี่ยสามสี่ที่บอกเนี่ยทีน่าว่ามัน represent หรือว่าเป็นตัวแทนของคำว่าจีนยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่ง C แรกคืออะไรนะ เรื่อง consumption ไม่ได้บริโภคอย่างเดียว
ใช่ครับ
แต่บริโภคของแพงขึ้น เพราะเขามีกำลังซื้อที่มากขึ้น
ใช่
อาจจะไม่ได้มิติของความแพงอย่างเดียวนะ แต่คือเขาต้องการของคุณภาพ ซึ่งเขาพร้อมจ่ายไง มันก็เลยจะมีธุรกิจที่มันเป็น
ใช่
segment ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมาก ถูกไหมอันที่สองคือ
ใช่ครับ
China Brand ก็คือแบรนด์จีน แบรนด์ local ทั้งหลายที่แต่ก่อนบอกว่าพูดตรงๆ
ใช่
พี่โม่เวลาที่เราคุยกับคนอื่นเนาะว่าใช้แบรนด์จีนเหรอแต่ก่อนอะถูกป่ะเออ
ใช่ ใช่ ถูกเห็นแล้วก็แบบเฮ้ย
ใช่แต่ว่าสมัยเนี้ยเราก็ต้องบอกว่าแบบเราอะเราสองคนนะคะแอบแชร์ว่าตอนเราไปอะกระเป๋าเราว่างมากเลยนะเพราะว่าอะไรพี่โม่
ใช่ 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 อยากไปลองครับ <chuckles>
เออเราตั้งใจว่าเราจะแบบไป explore แบบของแบรนด์
ใช่
local นี่แหละว่าเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งพอเราไปลองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเยอะ
ใช่
แล้วก็ value for money ด้วย เขาไม่ได้แค่ copy แล้วก็ develop อย่างเดียวนะ แต่เขา
ใช่
research ด้วย เขาวิจัยและพัฒนาสิ่งใหม่ๆ
ใช่
ที่ทำให้
ใช่
เราอย่างอย่างง่ายๆ แบรนด์เฉียวหมี่ที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่
คือมันมีของอะไรออกมาเยอะแยะมากมายที่ทำให้เฮ้ยคุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
ใช่ครับ
เราอาจจะยังไม่เคยเห็นจากฝั่งตะวันตกมาเลยด้วยซ้ำถูกปะ
ใช่ ใช่อย่าง Yelp ถูกไหมครับก็คือแบบว่าเหมยถวนเนี่ยก็คือแบบว่าได้
เออ อืม
รูปแบบมาจาก Yelp แต่ตอนนี้พัฒนาจนแซง
อืม
Yelp ไปแล้ว ฟังก์ชันในนั้นเนี่ยแบบสู้กันไม่ได้
ใช่ Yelp นี่ต้องเล่าย้อนนิดนึงคืออยู่ฝั่งที่อเมริกา ก็เป็นแอปรีวิวร้านอาหาร
ใช่
ซึ่งมีแค่ร้านอาหารอย่างเดียว แต่เหม่ยถวนเตี่ยนผิงในจีนเนี่ยซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์เบอร์หนึ่งของจีน และของโลกด้วยตอนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ไม่ได้มีแค่รีวิวร้านอาหาร
อืม
รีวิวโรงแรมสปา entertainment ที่เที่ยวทุกอย่างจองซื้อก็ได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันกำลังเติบโตมาก แล้วคนจีนเนี่ยเวลาง่ายๆเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวลองสังเกตดูใครที่แบบเห็นคนจีนมาเที่ยวนะ ตอนนี้อาจจะน้อยไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับมาเนี่ย
อืมอืม ใช่
เขาจะเปิดแอปอันหนึ่งแล้วเขาก็จะมีแบบโอ้เขาจะไปตาม point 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 เนี้ย
ใช่
ซึ่งพอธุรกิจไทยเห็นก็บอกโอ้โหแต่ก่อนเนี่ยเหม่ยถวนเตี่ยนผิงต้องมาง้อขึ้นมาอยู่บนแอปเขาหน่อยเถอะ
ถูก ถูก
ปัจจุบันนี้เนี่ย
เสียหลายตังค์นะครับกว่าจะขึ้นไม่ได้
เสียหลายตังค์ไม่พอต้องรอคิวด้วยใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือคือมิติที่มันเปลี่ยนแปลงไป กับอีกอันนึงก็คือเรื่องของ consolidate
อืม
consolidate ก็คือจีนมันใหญ่มากอะถูกปะถึงแม้แบรนด์นั้นจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ตามแต่มันยังมีโอกาสในการเติบโตอีกเยอะ
ใช่ ถูก ถูก
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราสองคนเนี่ยค่ะก็โชคดีต้องบอกอย่างนั้นใช่ไหมพี่โบว่าเราเลือกไปอยู่จีนในช่วงเวลาที่มันเกิดสามอย่างนี้พอดี แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเป็น คนสังเกตการเรียกงั้นได้ปะ
ใช่ครับ ใช่
เออแล้วเราก็ไปเป็นผู้บริโภคด้วย เราก็เลยเห็นว่าเอ้ยมิติของจีนยุคใหม่มันมากกว่าแค่ตัวอักษรที่เขาถ่ายทอดออกมาที่ข่าว
อืม
หรือถ่ายทอดออกมาที่ภาพที่เราเห็นไกลๆจากอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นแต่ในวิถีจริงๆอ่ะที่นี่ยังเคยคุยกับพี่โบอยู่บ่อยๆเนาะว่าเวลาเราไปเที่ยวกับเวลาเราไปอยู่มันต่างกันใช่ไหมพี่โบ
อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่ เหมือนแบบว่า สุภาษิตไทยครับแบบสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าแบบลงมือทำอย่างเงี้ยคือจริงๆหลังจากที่ผมได้
อืม อืม อืม
inspire จากพวกคนจีนมาแล้วผมก็พยายามไปประเทศจีนตั้งแต่แบบสองพันสิบเอ็ดเนี่ยก็เกือบเกือบสิบปีแล้วก็ไปทุกปีนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอเราไปเห็นเนี่ยเออมันเหมือนมันมันแค่ตาเห็นจริงๆมันไม่ได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วแบบ
อืม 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 ใช่
พอไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยแบบเออต้องบอกว่าแบบเออมันหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันผมว่ามันเหมือนตอนสมัยก่อนที่เราได้ไปอเมริกาเราก็เลยได้เห็นเทรนด์ของ
อืม
modern trade ใช่ไหมครับว่าแบบเออเนี่ยในอนาคตเราก็คงมีประมาณนี้
อืม
ตอนนี้คงไม่มีใครเถียงว่าแบบ
อืม
e-commerce ในประเทศจีนเนี่ย penetration หรือการ development ของเขาเนี่ย แซงหน้าคนอื่นไปค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยได้เหมือนแบบโอเคพอถ้าเราไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยมันเหมือนได้ไปเห็นเหมือนตอนที่เราไปอเมริกาตอนนั้นว่าโลกในอนาคต
อืม มันจะเป็นยังไง
ธุรกิจโอกาส threat challenge
อืม
มีอะไรบ้างอย่างแบบว่าพอเราไปเห็นอย่างเงี้ย
ถูก
ยกตัวอย่างหนึ่งอย่าง เวลาเราพูดถึง e-commerce ใช่ไหมครับเราก็ลองคิดว่าแบบเออเนี่ยคนค้าส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยจะโดนขึ้นอย่างแบบ
อืม
รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เขาเรียกเกาเถี่ยเนี่ยครับ
อืม
คือตอนนั้นน่ะถ้าสมมติว่าพูดว่าเฮ้ยพอเกาเถี่ยมาเนี่ยรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาใครจะโดนผลกระทบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็คงคิดว่าเออรถโค้ชรถอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วเราไปดูตัวเลขเนี่ยโอ้จริงๆแล้วมันมีธุรกิจอะไรหลายๆอย่างที่ถูกกระทบอย่างแบบ
อืม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยพอมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงอย่างเงี้ย
อืม
ตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหายไปเลยหนึ่งในห้า
ใช่ อืม
อะไรเงี้ยบางครั้งมันคิดไม่ถึงแต่พอเราได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็เลยได้เห็นว่าแบบอ๋อนี่คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะหลังจากที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตามมาอะไรเงี้ยครับ
เออเหมือนเราได้นั่ง time machine เนาะไปดูสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่อืม
แล้วเราก็จะได้กลับมาดูว่า
ใช่
เอ้ยแล้วสำหรับโอกาสการลงทุนในบ้านเราล่ะ มันมีอะไรที่มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้บ้าง เราจะได้มาเลือกผู้ชนะในอนาคต
ใช่
หรือหลีกเลี่ยงผู้ที่จะได้รับผลกระทบในอนาคตได้นะคะ
ใช่
นี่คือหลักคิดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราไปเห็นมาที่จีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราอยากเอามาแชร์ให้ฟังนะคะอย่างที่เราบอกว่าเราไม่ได้เป็นเป็นกูรู
ใช่ครับ อืมใช่ครับโอ้แล้วยังใช่
เกี่ยวกับจีนแต่อย่างใดถูกไหมพี่โบ
ใช่มีคนที่แบบมีประสบการณ์กว่าเรามากเราจริงๆอะเราไปอยู่มาแค่ห้าร้อยวันเท่านั้นเองครับประมาณปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนที่แบบสิ่งต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราได้จากความรู้จากพี่ๆเนาะที่บางคนได้ไปอยู่เป็นเป็นสิบสิบปีแล้วเราก็ไปขอความรู้พวกเขาเหล่านั้นทั้งทุกท่านเนี่ยก็ให้ความเมตตาเราแล้วก็ให้ความรู้กับเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก่งกว่าเราเยอะ ถูก อืม อืม ใช่ค่ะ
บางอย่างเราก็เลยอยากเอามาแชร์ในหนังสือเล่มนี้ครับ
ถูกซึ่งเราก็เลยกลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ Once Upon a Time in New China หรือว่าการละครั้งหนึ่งในจีนยุคใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการเกิดขึ้นของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไปจีนเพื่อกลับมาเขียนหนังสือเล่มนี้นะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ๆต้นแบบนักลงทุนหลายๆท่านนะคะ ที่เขาได้มีโอกาสแชร์มุมมองแชร์ประสบการณ์สิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยแล้วก็สามารถทำให้เกิดเป็นประโยชน์ในวงกว้างได้กับทั้งผู้อ่านก็ดีรวมไปถึงหนังสือเล่มนี้โปรเจกต์สำคัญก็คือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราทำบุญในการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสด้วยนะคะฉะนั้นแล้วเราก็เลยอยากจะทั้งแบ่งปันมุมมองที่เราคิดว่าโอ้น่าจะพอมีประโยชน์บ้างในฐานะที่เราไปเป็นผู้บริโภค ในฐานะที่เราไปเป็นผู้สังเกตการมา แล้วก็มาแชร์ให้กับคนที่สนใจว่าจีนยุคใหม่คำว่าจีนยุคใหม่ที่เราได้ยินได้ยินกันจริงๆแล้วมันมีมิติอะไรบ้าง เรื่องราวทั้งหมดที่พี่โบกับทีน่าเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยใช่ไหมคะซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบแตกต่างจากหนังสือจีนอื่นๆ
ครับ
<laughs> พี่โบคะเรามีอะไรบ้างคะ <laughs> เราช่วยขายของนิดนึง
เรามีวิดีโอครับ
เออเรามีวิดีโอนะคะ ก็ต้องบอกว่าคือหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงคำว่าจีนยุคใหม่อ่ะมันจะมีธุรกิจบางอย่างที่บางทีเขียนถ่ายทอดมาเป็นตัวหนังสืออ่ะอาจจะนึกไม่ออก
อืม ใช่
ก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาทีน่ากับพี่โบก็ได้มีโอกาสเราเจออะไรเราก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ก็เลยรวบรวมเอาคลิปเหล่านั้นเนี่ยมาลงอยู่ในนี้
อืม อืม ซึ่งตอนที่เราถ่ายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นหนังสือนะครับเพราะฉะนั้น
เออถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจกับหน้าตาของคนถ่ายทอดด้วยว่าอาจจะดูแบบนี่นี่นี่ตั้งใจถ่ายหรือเปล่าตั้งใจถ่ายเราขายคอนเทนต์เราต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่โบนะคะพี่โบเป็นคนถ่ายให้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือคลิปทั้งหมดถูกเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวบางส่วนที่เราไปเจอมาแล้วเราคิดว่าน่าสนใจเราก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญไปด้วยกันกับหนังสือเล่มนี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้ช่องช่องทางออนไลน์ก็เพจ
ครับผม
Made in Tina นะคะซึ่งก็สามารถร่วมพูดคุยอ่านและก็มาแบ่งปันกันได้ด้วยว่าเอ้มองมุมนี้จีนยังไงนะคะแล้วก็เข้าร้านหนังสือทั่วประเทศแล้วนะคะก็ถ้าใครสนใจก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มีคนฝากถามมาค่ะคำถามสุดท้ายพี่โบคะอันนี้ต้องให้มุมพี่โบในการที่จะเหมือนแชร์ให้พวกเราฟังกันนิดนึงละกันในมุมของนักลงทุนเนาะเวลาที่เราเห็น สิ่งที่เป็นโอกาสอะมันก็มา weight เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วความเสี่ยงวิกฤตต่างๆที่เราเห็นข่าวจีนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบโอ้โหต้องแบบถ้าภาษาจีนเขาต้องบอกเจียโหยใช่ไหมสู้ๆนะอ่าเกิดเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นในหมวกของนักลงทุนเองเวลาเราจะถอดความจากสิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรมองมันยังไงดี
ครับ อืมใจอยู่ใช่ใช่ใช่สู้ๆครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดหุ้นจีนเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยมันต้อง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 แยกออกจากกันก่อนครับว่าคือเวลาเราฟังแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ข่าวประเทศจีนเนี่ยโอ้โหดู
อืม
advance ดูพัฒนาอะไรไปมากเนี่ยแต่พอคนกลับไปดู
อืม
index เนี่ยจะรู้สึกว่าแบบจีนเนี่ยไม่ไปไหน
อืม
จริงๆแล้วผมคิดว่าแบบค่อนข้างค่อนข้างจะไม่แฟร์นิดนึงว่าแบบคือจีนเนี่ยมีมุมหลายๆอย่างที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีอย่างบางมุมเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมได้เล่าไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบรถขุดเจาะหรือแบบพวกสมาร์ทโฟนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ใน
อืม
index แล้วเนี่ย weight ของน้ำหนัก
อืม
ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นจีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบแบงก์ถูกไหมครับเป็นแบบพวก
อืม
telecom
อืม
เป็น old economy ซะส่วนใหญ่ซึ่งถ้าเราลงไปดูหุ้นบริษัทเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นเหมยตีไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมยตีไฮเออ
ใช่ อืม อืมอืม
หรือเอ่อ Tencent เนี่ยคือเราจะเห็นเนี่ย Tencent นี่ตั้งแต่ ไอ พี โอ มานี่ห้าร้อยเด้งนะครับ
อืม
คือมันจะมีหุ้นพวกนี้ครับแฝงอยู่ใน index ของจีนซึ่งเราก็ต้องไปค้นหาเราก็ต้องอยากได้บริษัทที่มันเป็น new economy อะไรที่เป็น
อืม
old economy เนี่ยที่มัน weight เยอะๆเนี่ยแล้วถ้าเราเลือกแล้วเราไปลงทุนเนี่ยก็อาจจะได้ไม่ไปไหน
อืม
เหมือนช่วงนี้ก็เหมือนกันพอมีโคโรนาไวรัสเนี่ย
อืม
อาจจะเห็นว่า index เนี่ยไม่ได้ลงมาเยอะนะครับไม่ได้บอกว่าเออผลกระทบไม่เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างวันนี้เปิดวันแรกใช่ไหมครับหลังจากที่ว่ามีหุ้น
อืม อืม
floor หลายตัวนะครับแล้วก็มีหุ้น
ใช่
ceiling หลายตัว
ถูก
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทที่โดนแบบมี consumer บางตัวเนี่ยที่แบบจริงๆแล้วประวัติเนี่ยดีมาก
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอโดนโคโรนาไวรัสลงไปเนี่ยจาก พี ยี่สิบ กว่าเท่าตอนนี้เหลือ สิบ เท่านะครับปันผลเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสมมุติว่าเรามองหาโอกาสพวกนี้แล้วเรามองข้ามไปได้เนี่ยจริงๆ
อืม
upside มันเปิดเยอะมากเลยครับเราอาจจะเห็นว่า
อืม
index มันลงมาแบบนิดเดียวเนี่ยแต่จริงๆแล้วโหมันมีหุ้นที่แบบ
ใช่
upside เยอะมากๆถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้จบลงอย่างเงี้ย
ถูก อืม
จริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยมีคำหนึ่งที่ผมแบบชอบมากเลยนะครับคือแบบว่าวิกฤตเนี่ยมันมาจากสองคำของเอ่อภาษาจีนเนี่ยเขาพูดว่าเวยจีเนี่ยครับ
อืม อืม
มันเป็นคำผสมระหว่างคำว่าเวยเฉียนคือแบบอันตรายครับกับอีกอันจีเนี่ยจีฮุยครับก็คือเพราะฉะนั้นแล้วในวิกฤตเนี่ยเวยจีเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างผสมอยู่ด้วยกันก็คือแบบเวยเฉียนอันตรายแล้วก็จีฮุยเพราะฉะนั้นแล้วในวิกฤตเนี่ยเราต้องหาให้ได้ว่าเราจะรับ
อืม อืม
ลดเวเสียนหรืออันตรายเนี่ยให้น้อยลงแค่ไหนแล้วเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้เราแสวงหาโอกาสดีๆในวิกฤตนั้นเนี่ย
อืม อืม
ให้เราได้รับผลตอบแทนที่ดีเนี่ย
อืม
ผมว่าแต่ละท่านก็แบบต้องมองลึกลงไปว่าเพราะในทุกๆอย่างที่เราก็พูดกันนะครับทุกๆวิกฤตมีโอกาส
ถูกต้องค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ ทางเพจ Money Chat นะคะ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Money Chat ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้สำหรับ YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วย เราจะได้รู้ว่าเวลามีเรื่องราวดีๆ จะได้เข้าไปตามดูอัปเดตกันได้ทันการนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พี่โบทีน่าแล้วก็ทีมงานทุกคนลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ